สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำหมูโสร่งกัน โดยเราจะต้องการหมูบด ปรุงด้วยกระเทียมพริกไทยซีอิ๊วขาวรสดีเล็กน้อย แล้วก็ราก ต้นหอมรากอะไรนะ
รากผักชี
รากผักชีด้วยครับ แล้วก็เส้นบะหมี่เหลืองเหมือนนี้เลยครับ ให้มันไม่เป็นก้อนก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอามาห่อ แล้วสำหรับหมูเราจะต้องการเติมแป้งทอดของเราด้วยนิดนึงครับ แล้วคลุกเคล้าไป การที่เราจะใส่แป้ง เพราะว่าเราต้องการให้หมู มัน เกาะตัวกันเป็นก้อนกลมๆ อยากให้มันเป็นหมูโสร่งสวยๆ เราก็เลยใส่แป้งให้มันเกาะตัวกัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งเพื่อให้มันเป็นก้อน แล้วจากนั้นค่อย หุ้มโสร่งให้มัน สำหรับเพื่อนๆที่ อยู่ที่บ้านช่วงนี้ทำการบ้าน เบื่อๆก็หาอะไรทำกันบ้างนะ ที่ไม่ใช่เล่นเกมน่ะ ทำอาหารก็ได้ หลังจากเราผสม แป้งทอดเสร็จแล้ว มันควรจะเหนียวประมาณนี้ครับ จับตัวกันได้ดีมากครับ จากนั้นเราก็จะเอาช้อน ออกมา จำนวนหนึ่ง จากนั้นเราก็จะทำการปั้นให้มันเป็น ก้อนกลมๆ ปั้นก้อนให้พอดีคำครับ เยอะไปหน่อย เราจะปั้นไปเรื่อยๆจนกว่าหมูของเราจะหมด สำหรับวิดีโอนี้เราจะใช้หมูทั้งหมดประมาณ200กรัมครับ หมูโสร่งเป็นของว่างในสมัยโบราณ แล้วสำหรับทุกคนที่ดูละครช่อง3ละครแม่การะเกด ก็จะได้เห็นเมนูหมูโสร่งด้วยถ้าติดตาม ดูตอนนั้น แล้วก็มีมะม่วงน้ำปลาเค็ม เราเล่นน้ำม่วง มะม่วงน้ำปลาหวานด้วย หลังจากเราที่ปั้นก้อนเสร็จแล้ว มันจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเสร็จแล้วครับเหลืออีกก้อนสองก้อนเอง แล้วนี่ครับเสร็จแล้วครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งแล้วนะครับ มีย้อย อุ้ย ลืมไปว่าหม้อนี้มันลึกกว่าหม้อนั้น มันเคย easy เราจะนึ่งไฟแรงจนหมูมันจะสุกแล้วหลังจากสุกเราจะเอามานุ่งสรงให้มัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลังจากหมูสุกแล้วมันจะเป็นยังไง ตอนนี้หมูปั้นก้อนของเราเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะรอให้มันเย็นลงอีกนิดนึงก่อนที่เราจะมานุ่งสรง เย็นลงให้พอจับได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ เนื้อหมูเย็นลงเรียบร้อยแล้ว เราจะเอาเส้นบะหมี่มาพันรอบหมูพันเป็นตะกร้อเลยครับ เราจะมานุ่งสลงให้หมู ตอนนี้หมูโสร่งของเราพร้อมทอดแล้วครับ เราจะรอให้น้ำมันตรงนี้ร้อนครับ หลังจากเราร้อนเราจะค่อยๆคีบมันใส่ลงไปทีละอันครับอุ้ย น้ำมันเราจะเดือดแล้วนะครับไม่ใช่น้ำมันเราจะร้อนพอแล้วนะครับ คีบมันลงไป ทีละอันทีละอันไม่ต้องรีบ เดี๋ยวขณะเราทอดเราจะค่อยๆตะล่อมมันไป กลับด้านมันไปเรื่อยๆจนกว่าเส้นบะหมี่ของเราจะกรอบน่ากิน ตอนนี้เราจะทำเส้นกรอบเพื่อที่จะแต่งจานข้างล่างครับ ตอนนี้เส้นเราได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะจัดจานแล้วโสร่งของเราเสร็จแล้ว ใครทำอะไรมาอวดกันบ้างชาวเราตอนนี้หมูโสร่งของผมเสร็จแล้วครับ มากินด้วยกันไหม